เปิด 10 อันดับสินค้าไทยส่งออกไปเกาหลีจะมีอะไรกันบ้างแล้วแนวโน้มในอนาคตมีอะไรที่น่าจับตามอง DITP Podcast episode นี้กับอายวาดฝันจะพาทุกคนไปส่องภาพรวมการส่งออกของไทยเกาหลีใต้ รวมถึงโอกาสที่ผู้ประกอบการควรรู้ไว้ ชวนติดตามกันนะคะ จริงๆ คนไทยก็คุ้นเคยกับประเทศเกาหลีดีอยู่แล้ว จากการได้เห็นภาพเมืองภาพบรรยากาศประเทศเขาผ่านซีรีส์ที่เอามาฉายในไทยนับร้อยเรื่อง แต่เราแทบไม่เคยเห็นสินค้าไทยนอกจากอาหารโผล่เข้าไปอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลยอายเลยอยากชวนทุกคนมาเดากันว่าสินค้าหลักๆที่ไทยส่งออกไปที่ประเทศเกาหลีใต้คืออะไร เสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือว่าผลไม้ไม่ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าสินค้าส่วนใหญ่ที่ไทยเราส่งออกไปเกาหลีใต้ จะอยู่ในประเภทสินค้าที่เป็นวัตถุดิบที่ถูกนำไปต่อยอดเป็นสินค้าประเภทอื่นๆ ซึ่งอันดับ 10 ได้แก่ ทองแดงและของที่ทำด้วยทองแดง อันดับ 9 ได้แก่สินค้าอุตสาหกรรมอื่นๆ อันดับ 8 ได้แก่เครื่องจักรกลและส่วนประกอบเครื่องจักรกล อันดับ 7 เป็นเหล็ก เหล็กกล้าและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเหล็ก อันดับ 6 ก็คือน้ำตาลทราย อันดับ 5 คือผลิตภัณฑ์อลูมิเนียม อันดับ 4 ได้แก่ไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ อันดับ 3 ก็คือแผงวงจรไฟฟ้า อันดับ 2 คือน้ำมันสำเร็จรูป และอันดับ 1 ได้แก่ผลิตภัณฑ์ยาง จะเห็นได้ว่าสินค้าเกือบทั้งหมดเป็นสินค้าที่นำไปประกอบหรือเป็นวัตถุดิบที่นำไปใช้ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆในอนาคตได้ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆ ไทยเองก็ได้ประโยชน์จากอุตสาหกรรมเหล่านี้ และถือเป็นคู่ค้าอันดับที่ 18 ของเกาหลีใต้ แต่เราก็มีเป้าหมายอยากจะขยายสินค้าส่งออกไปเกาหลีใต้ให้กว้างขวางมากขึ้น โดยในปี 2567 ไทยมีเป้าหมายที่จะขยายสินค้าจำพวกเกษตร และผลักดันผลไม้ไทยอย่างมะม่วง มังคุด ทุเรียน และสับปะรดภูแล ซึ่งเป็นผลไม้ที่คนเกาหลีใต้เริ่มคุ้นเคยมากขึ้น ซึ่งนอกจากผลไม้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมบันเทิงของไทยก็เติบโตขึ้นมาก ไทยจึงมองเห็นโอกาสที่จะส่งออกซอฟต์พาวเวอร์จำพวกภาพยนตร์ซีรีส์รวมถึงอาหารต่างๆ และสินค้าในอุตสาหกรรมสีเขียว พวก Future Foods หรือ Food Packaging ซึ่งสำหรับอาหารถ้าเกิดเราอยากจะเข้าไปตีตลาดเกาหลีใต้ ก็ต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด ซึ่งทาง DITP เนี่ยเขาก็ได้สรุป 7 เทรนด์ธุรกิจอาหารปี 2567 ของเกาหลีใต้ไว้แล้ว คือ 1. คนเกาหลีจะนิยมซื้อสินค้าที่ราคาถูกและสะดวกมากขึ้น เพราะว่าระมัดระวังการใช้จ่ายจากปัญหาเงินเฟ้อ 2. รสชาติถูกใจ เป็นไวรัล ช่วงหลังเวลาคนเกาหลีเจออาหารที่รสชาติแตกต่างน่าสนใจจะนิยมบอกต่อในโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นผลดีต่อการตลาดของแบรนด์ค่ะ 3. คนเกาหลีเริ่มนิยมกินอาหารทานเล่นที่ปรับสูตรมาจากอาหารที่เคยเป็นที่นิยมในอดีต หรือที่เรียกว่า Retro for MZ Generation 4. Loconomy คนเกาหลีหันมาสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นมากขึ้น 5. Trend Customizing Recipe หรือผู้บริโภคสามารถเลือกสูตรอาหารเองจากเมนูได้ เช่น เลือกไส้แซนด์วิชหรือคิมบับ 6. Trend Healthy Pleasure เป็นการเลือกรับประทานอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำแต่ยังคงความอร่อยเหมือนเดิม และข้อสุดท้ายข้อที่ 7 เทรนด์การบริการแบบไร้พนักงาน เชื่อว่าผู้ประกอบการหลาย ๆ คนเห็นเทรนด์การบริโภคของคนเกาหลีทั้ง 7 ข้อ น่าจะพอ shape ไอเดียได้ว่าจะออกแบบผลิตภัณฑ์ออกมาแบบไหนเพื่อตีตลาดอาหารเกาหลีใต้ เช่น ลองเอาลูกชุบซึ่งเป็นขนมไทยมาหาวิธีทำให้มันกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปหากินได้ง่ายในร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ปรับสูตรให้ healthy pleasure เพื่อตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มรักสุขภาพเป็นต้น จริงๆ ของดีๆ ในไทยมีหลากหลายมากเลยนะคะ เราก็ไม่ใช่แค่ไทยที่คุ้นเคยกับเกาหลีใต้ แต่เกาหลีใต้เองก็คุ้นเคยกับคนไทยเป็นอย่างดี ด้วยความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์ และการที่สองประเทศมีโอกาสทำความรู้จักกันผ่านทางสื่อมากขึ้น อายเชื่อว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็นสินค้าไทยไปโผล่ในซีรีส์เกาหลีใต้มากขึ้น ไม่จำกัดแค่อุตสาหกรรมกลุ่มวัตถุดิบที่นำไปต่อยอดเท่านั้นค่ะ Think Trade Think DITP Podcast เปิดความรู้ เปิดความคิด เพื่อก้าวสู่การค้าระดับโลก